เริ่มมาตั้งแต่ท่าน <clears throat> กล่าวเข้ามาหาความบริสุทธิ์คือพวกเราสมาทานไป ก็คือศีล โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือบุญกฐินครั้งนี้ ที่อาตมาได้ยิน โฆษกเพิ่นบอก ภูมิใจนำ สุดจิตสุดใจ เป็นอย่างเพราะว่ากฐินถูกต้อง ถูกต้องตามคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นมหากฐินได้ ถ้ามันถูกต้อง บริสุทธิ์ผุดผ่อง ทานที่บริสุทธิ์ มีผลมาก มีอานิสงส์มาก อามิสทาน หรือว่าทานามัย บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน เราได้ทุ่มเทลงทุนหว่านพืชหวังผล ชาวนาหว่านพืชคือหว่านถิ่น อันแต่ว่าหว่านเอาเลย เมื่อมันแตกกอแตกร่วงออกมาแล้ว ในหลาย เก็บเกี่ยว นี่หว่านพืชต้องหวังผลลงทุนต้องหวังกำไร เราทำบุญคือกัน ถ้ามันถูกต้องเราก็ต้องสงสัย เหตุดีผลดีเหตุชั่วผลชั่ว เขาตกดินบ่เป็นหญ้าเลย มันนั้นก็เป็นเขาคือเก่า บุญคือกัน มันไปสิว่าบาปปานใดก็บ่เป็น ถ้ามันเป็นบาปไปสิว่าบุญปานใดก็บ่เป็น บานพืชเส้นใด ได้รับผลเช่นนั้น ฉะนั้นเราจึงกล้าลงทุน ทานศีล แล้วก้าวเข้ามาภาวนา ทำให้เกิดให้มีขึ้นมาซึ่งคุณงามความดี ภาวนาไม่ บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา เพิ่มเข้าไปอีก ทุกคน มีจิตใจ หลับตาแล้วก็ดูใจ ดูลมหายใจ บ่ต้องกดบ่ต้องรั้นปล่อยตามธรรมชาติ ทำใจสบายสบายมีแต่ผู้รู้ เฉพาะหน้าอนุพุทโธ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้านั่งไปนานๆมันสิเป็นเองของเป็นเอง อย่าไปบังคับ ถ้าบังคับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ว่าจะ บ่ได้ คือกันกับเฮากินข้าว ถ้ากินบ่เช้าแล้วมันสิอิ่ม หากินอยู่บ่เช้าบาดอิ่มแล้วมันสิว่าไร อยากกินน้ำเอาน้ำมากินอิ่มแล้ว เห็นไผเป็นผู้บอก มันสิรายงานโดยอัตโนมัติ <coughs> เราภาวนาคือกัน ทำให้มากเจริญให้มาก จิตของเรามันสิสงบเองมัน เพื่อของเป็นเอง ภาวนาไม่บุญสำเร็จโดยการเจริญภาวนา ถ้าจิตเท่าสงบเยือกเย็นบัด สุขอื่น ยิ่งกว่าความสงบบ่มี สุขทั้งโลกก็มีอยู่ สามิตสุขสุขอิงอามิต สุขสัวคู่สัวยาก แต่ว่านิรามิตสุขสุขอิงธรรมะ สุขเกิดจากการปฏิบัติ สุขเกิดจากการนั่งสมาธิจิตสงบ ถ้าผู้ใดทำจิตสงบได้ สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบบ่มี ได้บุญหลายส่ำใด ส่ำสร้างมหากฐิน เราเป็นส่ำหนึ่งได้ แต่ว่ากฐินก็ได้อยู่ มันคือกันกับเราเคยอ่านเคยศึกษา ถ้าบวชลูกผู้อื่นก็ได้สิบหกกัป บวชลูกเจ้าของได้สามสิบ ไล่ไปตามขั้นตอน แต่ว่ากฐินเนี่ยหลายกว่าหมู่เลย อาตมาก็เคยศึกษาคือกัน เพิ่นว่าได้แปดสิบ กฐินนี่ ได้แปดสิบกัป แต่ว่าทุกคนนั่นมุ่งหวังฝักใฝ่สนใจ บ่ว่ารวยบ่ว่าจน แม่นบ่ได้เป็นต้น ก็ได้เป็นกิ่งได้เป็นงาได้เป็นใบก็เอา แต่ห่วมเพิ่นก็เอา ทำดีก็บ่ทำ ความดีทำนั่นน่ะดี ทำแล้วมีความสุข ทำดีก็บ่ทำทานดีก็บ่ทาน ถ้าเราภาวนาเพิ่มเข้าไปอีกว่า มันสิมีหวาน แล้วก็สิมีหอม แล้วก็สิมีมันได้บ่ะ ทั้งหวานทั้งหอมทั้งมันนี่ครบสูตร สมบูรณ์แบบ ทานศีล ภาวนา อย่ามองข้ามตัวนี้ อย่ามองข้ามไปภาวนาไม่ เพิ่มบุญเข้าไปอีก เราเป็นอย่างอย่างมีการฟังธรรม ธรรมะสวนามัย บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม ก็เป็นบุญชนิดหนึ่ง เฮาฟังแต่แนวอื่นฟังแต่มหรสพ ฟังเท่าไรก็ยิ่งเมื่อย ม่วนอยู่มันหันเมื่อย ฟังเท่าไรก็ยิ่งหลง ยิ่งมัวเมา แต่ว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องซักฟอกจิตใจ คือกันกับเฮากินข้าว เรากินข้าวแก้หยัง แก้หิว ถ้ากินอิ่มแล้วหิวมันบ่มี หิวนี่มันหาย ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าคือกัน แก้หลง หลงโลกหลงอารมณ์ หลงสังขาร โมโหหลงหลงงมแต่โลกลุ่ม นี่แก้หลง ฉะนั้นพระเจ้าการในนี้ได้ฟังธรรมะ เป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา เป็นพหุสัจจะเป็นพหุสูตร เป็นผู้สรับตับฟังมาก เป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา ได้ทั้งบุญ แล้วก็ได้ทั้งกุศลบัด กุศลคือหยังคือปัญญา ความฉลาด แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาบ่มี ผู้มีปัญญา สายตายาวไกล บ่เป็นคนสายตาสั้น ถ้าคนสายตาสั้น บ่มองการไกล แต่คันตาบอดแจ้งก็บ่เห็นหนทางที่ไปคือกัน เมื่ออยู่หันบ่เห็น ตาบอดแจ้งบอดตาใสบอดตาใน แต่ว่าผู้มีปัญญาเนี่ยมองประโยชน์ การไกลสร้างประโยชน์ภพนี้ แล้วก็สร้างประโยชน์ในภพหน้า การฟังธรรมะ เป็นบุญเป็นกุศล ได้ประโยชน์ ทั้งสองอย่าง เป็นอย่างเพราะว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ปฐมเทศนากันแรก พระอัญญาโกณฑัญญะ มีสุริยันเบาบาง เมื่อได้ฟังธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เกิดปัญญาญาณ ได้ดวงตาเห็นธรรม จนพระพุทธเจ้าเปล่งอุทานออกมาว่า อัญญาสิวัตโปโกณฑัญโญรู้แล้วหนอรู้แล้วหนอ คือเพิ่นรู้จักว่าละ จิตของพญาโกณฑัญญะ เมื่อได้ฟังธรรมะ ได้ดวงตาเห็นธรรม
ครับ
เพิ่นเกิดปัญญา แต่ก่อนลุ่มหลงมัวเมา
เอา สิเมือจั่งใด
เกิดปัญญาในดวงตาเห็นธรรม เห็นว่าสิ่งไหนสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
เอาบ่ทันกินข้าวอยู่
สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ต้องดับไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าข้อยเดี๋ยวข้อยไปหา
เป็นธรรมดาในโลกนี้ คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งน่ะมัน ขวบเบิด มันกว้าง นั่นเพิ่นเกิดปัญญา เห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตา เห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป บ่แม่นเรื่องเล็กแล้วก็บ่แม่นเรื่องใหญ่ เป็นกฎตายตัวธรรมชาติ